โรงเรียนสังวาลย์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดตั้งขึ้นตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสาม คน บริหารสถานศึกษาโดยนางกันวราวงศ์ธิดา ผู้อำนวยการโรงเรียนสังวาลย์วิทยาโรงเรียนสังวาลย์วิทยาได้กำหนดหลักการบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยการน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาด้วยนวัตกรรม เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู วาย Model ภายใต้วงจรคุณภาพมาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาในการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษาส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียนครูผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการพัฒนาสอดคล้องกับองค์ประกอบดังนี้องค์ประกอบที่หนึ่งการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพสถานศึกษาได้มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอกมีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัดมีวิสัยทัศน์พันธกิจเอกลักษณ์อัตลักษณ์บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจนโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกและผลการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษามีการประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาตามภารกิจและเป้าหมายความสำเร็จสถานศึกษาได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาส่งเสริมผู้เรียนผ่านกระบวนการเรียนรู้ภายใต้นวัตกรรมคนดีสี่สังวาลมีจิตอาสา มีงานทำ มีอาชีพ องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ สร้างความตระหนัก ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย สามารถขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่องสถานศึกษาได้เผยแพร่รูปแบบและกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน สถานศึกษามีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพสอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษาโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องมีการใช้เครื่องมือและวิธีที่หลากหลายในการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับสภาพจริงมีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดและเผยแพร่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งนี้มีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องสถานศึกษาได้รับการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน องค์ประกอบที่สี่ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการสถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผลก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทุกระดับของสถานศึกษาโดยได้ขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรม เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู วาย Model ภายใต้วงจรคุณภาพส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานมีพัฒนาการสูงขึ้นนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามลักษณะอันพึงประสงค์ที่สถานศึกษากำหนดโดยมีผลการปฏิบัติงานที่สะท้อนดังนี้ ด้านการระบบบริหารจัดการที่ดี ด้านครูดีมีคุณภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมดีมีความปลอดภัยน่าดูน่าอยู่น่าเรียนน่าเชื่อถือ ด้านการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านการสร้างเครือข่ายชุมชนที่ดี องค์ประกอบที่ห้าการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน สถานศึกษามีทีมงานที่มีคุณภาพสามารถพัฒนาองค์กรให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนและดำเนินงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนและแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างเป็นระบบผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนวัตกรรม วอร์ม โมเดล สังวาลอบอุ่นสร้างภูมิคุ้มกันบุคลากรมีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในมีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งผ่านนวัตกรรมสังวาลโมเดลส่งผลทำให้บุคลากรเป็นทีมงานที่มีคุณภาพได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษาทำให้โรงเรียนสังวาลวิทยาได้รับรางวัลดังนี้ ด้านสถานศึกษา ด้านผู้บริหาร ด้านครู ด้านนักเรียน จากผลการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนสังวาลย์วิทยา เป็นที่ยอมรับของชุมชน และผู้ปกครอง เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงานให้กับสถานศึกษา ภายในและภายนอก หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนสังวาลย์วิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข